มีอีกหนึ่งเรื่องราวคุณนอกจากในพื้นที่ของตำบลบ้านกลาง
ครับผม
ของดีเมืองพิษณุโลกค่ะก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของผ้าทอลายดอกปีบและลายไก่ชนต่างๆนะคะคุณซึ่งกลุ่มทอผ้าบ้านม่วงหอมค่ะเขาก็ได้ออกมาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนรวมถึงหน่วยงานราชการต่างๆนะคะแต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นเมืองสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนหลังจากที่พวกเขานั้นได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะมียอดสั่งซื้อเนี่ยไม่มีเลยนะคะตอนนี้สี่เดือนมาแล้วค่ะ
ครับ โอ้โหเดี๋ยวเราไปช่วยกันครับ
ค่ะในพื้นที่ของบ้านม่วงหอมนะคะตำบลแก่งโสภาอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขออภัยนะคะอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ
นางทุเรียนพลโยธาประธานกลุ่มทอผ้าบ้านม่วงหอมนะคะได้เล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นของกลุ่มทอผ้าบ้านม่วงหอมหลังจากที่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะรัฐบาลก็มีการกำหนดมาตรการควบคุมโรคกันอย่างเข้มข้นเข้มงวดเลยทีเดียวเพื่อกำจัดแล้วก็จำกัดในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคดังกล่าวนะคะทั้งกักตัวกลุ่มเสี่ยงกำหนดในช่วงเวลาเคอร์ฟิวการปิดร้านค้าร้านบริการห้างสรรพสินค้ารวมถึงมีการงดการจัดกิจกรรมกลุ่มทุกกรณีเลยทำให้กิจการของกลุ่มนั้นขาดรายได้เพราะว่าไม่มียอดสั่งซื้อนานกว่าสี่เดือนซึ่งก่อนหน้านี้เกิดสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทุกคนนะคะในในกลุ่มเนี่ยมียอดสั่งซื้อขั้นต่ำเดือนละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยราคาผ้าที่ขายก็จะแบ่งออกเป็นผ้าทอลายดอกปีบประจำจังหวัดสีเดียวเนี่ยนะคะขายเมตรละสองร้อยบาทและผ้าทอลายโบราณหลากสีก็จะขายราคาเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณ
ถือว่าราคาไม่แพงนะคุณผู้ชมขณะที่หลังจากมีมาตรการคลายล็อกดาวน์ในระยะที่ห้านะครับหน่วยงานต่างๆตอนนี้เริ่มจัดกิจกรรมต่างๆได้มากยิ่งขึ้นรวมถึงสถานศึกษาด้วยเลยเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติครับทางกลุ่มก็เริ่มมียอดสั่งซื้อผ้าทอเข้ามาบ้างเป็นระยะระยะดังนั้นครับกลุ่มผ้าทอตอนนี้เนี่ยเขาจึงขอเชิญชวนนะครับให้หน่วยงานราชการและก็ประชาชนทั่วไปรณรงค์ครับสวมใส่ผ้าทอที่ตัดจากผ้าทอพื้นเมืองนั่นเองเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะครับผู้ประกอบการกันครับ
เขากำลังทอกันอยู่ แล้วก็มีติดต่อมาอยู่แต่เขาก็ยังไม่เข้ามาแต่เขาโทรมาอยู่ ว่าจะมาเลือกสี แต่ก็เห็นเงียบไปไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามา อยากให้ทาง หน่วยราชการเนี่ย ช่วยใส่ ช่วยใส่ผ้าทอ แต่ละที่อ่ะ พวกไอ้ที่ทอผ้าอะไรเนี่ย จะได้มีงานทำจะได้มีรายได้ เพราะว่าช่วงนี้ มันเงียบๆไป
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเสียงของคุณทุเรียนพลโยธานะครับประธานกลุ่มทอผ้าบ้านม่วงหอมเพราะฉะนั้นแล้วเราได้ยินเสียงพวกเขาเนี่ยแบบนี้กันแล้วช่วยเหลือกันครับ
ค่ะ นี่คุณ
ใครที่สวมใส่ผ้าทอก็ซื้อหากันได้
ใช่คุณแล้วผ้าทอเนี่ยถือว่าเป็นผ้าทอประจำจังหวัดและสวมใส่ผ้าไทยใครว่าเอานะคะสวยนะคะคุณ
ครับ ราคาไม่แพงด้วยคุณเมตรละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่